กินแคลเซียมแล้วท้องอืดท้องผูกกินอะไรดีเราไปดูกัน ทุกคนก็คงรู้จักแคลเซียมกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยเรากินเพื่อบำรุงกระดูกตอนที่อายุเรามากขึ้นเพื่อป้องกันกระดูกพรุนกระดูกเปราะแต่มันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยบางคนกินแล้วท้องอืดแล้วก็ท้องผูกด้วย แถมแคลเซียมแต่ละชนิดนะครับมันก็ดูดซึมไม่เท่ากันบางตัวแทบดูดซึมไม่ได้เลยบางตัวก็ดูดซึมได้แค่ครึ่งเดียวอย่างเช่นแคลเซียมคาร์บอเนตแล้วก็แคลเซียมซิเตรตนั่นเองครับแต่โชคดีที่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีแคลเซียมอีกชนิดหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันสามารถดูดซึมได้ถึงระดับ 90% เลยเราก็ไม่สะสมในร่างกายด้วยครับตัวนั้นก็คือแคลเซียม L-threonate ตัวนี้หาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปเลยนะครับเอายี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันแหละครับ สำหรับขนาดรับประทานเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับให้กินตามฉลากได้เลยกินตามที่ยี่ห้อนั้นๆแนะนำไปเลยครับ ยังไงก็ลองกินกันดูนะครับอายุมากขึ้นแล้วก็กินแคลเซียมเสริมเข้าไปอีกนิดนึงแต่อย่าลืมว่าเอาแคลเซียมที่มีคุณภาพแล้วก็ดูดซึมได้ดีโอเควันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อนนะสวัสดีครับ